ตอนนี้พระสงฆ์ก็มาแล้วนะครับ นำโดยท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดละปูนนะครับ
ครับ วันนี้เจอกับครูหนานครับปี้น้อง วันนี้เฮามาเตรียมของทำบุญตักบาตรนะครับ นี่ครูหนานไปซื้อของมาจากแจ่มฟ้าตะกี้ นี่ก็ทำเป๋นชุดเป๋นชุดแบบนี้นะครับ พรุ่งนี้ครูหนานจะไปใส่บาตร เนื่องในพิธีงานวันคล้ายวันประสูติของพระนางเจ้าจามเทวี ซึ่งเป๋นปฐมบรมกษัตรีแห่งเมืองหริภุญชัย พรุ่งนี้ทางเทศบาลเมืองลำพูนก็จะจัดกิจกรรมตี้ลานเจ้าแม่นะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่ครับ ทำเตรียมของใส่บาตรครับ นี่ใส่ข้าวสาร ข้าวสารใส่ เตรียมของทำบุญนะครับ กิ๋นกิ๋นตานตานเน่อ มัวแต่มานั่งกิ๋นบุญเก่าบ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสตานรีบตานครับ มีโอกาสทำบุญรีบทำบุญครับ เดี๋ยวไปเจอกับครูหนานตี้ลานเจ้าแม่ วันพรุ่งนี้ 6 โมงเช้าครับ ครับ ขณะนี้เวลา 5 โมงเกือบ 6 โมงแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปทำบุญตักบาตรนะครับ ครับ ต๋อนนี้เฮาก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ บริเวณลานพระนางจามเทวี หรือว่าคนเมืองละปูนนะครับ เปิ้นจะฮ้องว่าลานเจ้าแม่นะครับ นี่วันนี้ก็จะมีกิจกรรมอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่บาตรเนื่องในงานวันคล้ายวันประสูติของพระนางจามเทวีนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เปิ้นก็ก่ำลังจัดเตรียมสถานที่อยู่นะครับ และสถานที่นี้นะครับ จะเป็นสถานที่แขวนโคมบูชาเจ้าแม่นะครับ เดี๋ยวครูหนานจะมาทำแหมคลิปนึ่งนะครับ เป๋นคลิปก๋านแขวนโคมนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เปิ้นก็มาเริ่มมากั๋นแล้วครับ นี่ เดี๋ยวไปใก้ๆ ตี้ลานเจ้าแม่ครับ นี่นะครับ อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะครับ ปฐมกษัตรีแห่งเมืองหริภุญชัยนะครับ ก็จะมีคลิปตี้ครูหนานเกยทำหลายๆ คลิปนะครับ เกี่ยวกับพระนางจามเทวีนะครับ เอาไว้ว่าจะเป๋นก๋านเสด็จมาของพระองค์จากละโว้มาเมืองละปูนมาจาใดนะครับ ก็จะมีคลิปของครูหนาน ใผอยากฮู้ก็ย้อนๆ ไปดูได้นะครับ
นี่อันนี้บรรยากาศนะครับนี่สวยงามครับ ยามเช้าๆสดใสครับมันจะมีเสียงนกหน่อยนะครับ เพราะว่านกเอี้ยงมันมาอยู่แถวต้นไม้เนี่ยนะครับเนี่ย เสียงจ้อยแจ้ว นกออกหากินตอนเช้านะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ อยู่ระหว่างรอนะครับเตรียมการนะครับเดี๋ยวพระสงฆ์ก็จะเดินทางมาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าพระสงฆ์เดินทางมาถึงเราก็จะได้ ทำบุญตักบาตรด้วยกันนะครับวันคล้ายวันเกิดของพระนางจามเทวีนะครับ ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวเมืองละปูนนะครับ นี่นะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับตอนนี้คนก็เริ่มมาแล้วครับเดี๋ยวไปชมตอนใส่บาตรครับ
ชามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุททุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี
ตอนนี้พระสงฆ์ก็มาแล้วนะครับนำโดยท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดลำพูนนะครับ สวัสดีครับ <laughs>
อายุวัณโณ สุขัง พลัง
ตอนนี้ไปก็รอใส่บาตรกันประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวพระสงฆ์จะวนไปปู๊นอีกรอบนะครับ แล้วก็จะเข้ามาสายนี้นะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สำหรับพิธีทำบุญตักบาตรวันคล้ายวันประสูติของพระนางจามเทวีนะครับ วันนี้ครูหนานก็ได้มาทำบุญตักบาตรพร้อมกับคณะครูมัธยมนะครับ ที่บริเวณลานเจ้าแม่จามเทวีนะครับ ข้างๆ กาดหนองดอกนะครับ สำหรับวันนี้ครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับ สำหรับวันนี้ครูหนาน สวัสดีครับ